คุณเคยได้ยินคำว่า รักแรกพบไหม รูปแบบความรักที่พบเห็นได้บ่อยในละครหลังข่าว และนิยายรักๆใคร่ๆ ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง เรื่องราวอันแสนโรแมนติกนี้จะเกิดขึ้นกับตัวบ้าง นี่เป็นเรื่องราวความรักของปอนและเต้ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคำว่า สนใจเพื่อนเขาไหม เพื่อนเขาโสดนะ ปอน สุจิวรรณน้อยวงศ์สาวสวย อดีตเฟรชชี่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักไม่บอก อายุ สามสิบ ปี เป็นคนร่าเริงสดใส ออกจะเส้นตื้นนิดหนึ่ง ชอบเกาหลี อะไรที่เป็นเกาหลีชอบหมด โดยเฉพาะวงแบล็คพิงค์ชอบมาก เต้ยทศพรจันทวารา หนุ่มมาดเท่ยิ้มหวาน จบจากคณะวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก เอ่อ ก็ไม่บอกเช่นกัน อายุ สามสิบ ปี เป็นคนจริงจัง จริงใจ ไม่เจ้าชู้ จริงๆนะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยม.ปลาย จริงๆ เรื่องมันยาวมาก ตอนนั้นเราทั้งสองคนเรียนอยู่ชั้นม.สี่ ต่างคนต่างไม่มีแฟน พอมาวันหนึ่งปอนมีเรียนอยู่ตึกห้า ระหว่างทางปอนได้เดินผ่านเต้ย ในขณะนั้นแชมป์เพื่อนของเต้ย ซึ่งเป็นเพื่อนกับปอนสมัยม.หนึ่งถึงม.สาม ได้พูดแซวปอนว่า สนใจเพื่อนเขาไหม เพื่อนเขาโสดนะ และนั่นก็ทำให้เป็นครั้งแรกที่ปอนและเต้ยได้เจอกัน แต่ปอนก็เดินผ่านโดยไม่ได้สนใจอะไร ทั้งสองคนเรียนพิเศษที่เดียวกัน เต้ยนั่งเรียนอยู่ข้างหน้าปอน ทำให้เราได้เจอกันทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ ได้เจอกันบ่อยขึ้น ได้คุยกันมากขึ้น พอถึงวันวาเลนไทน์ เต้ยก็ได้เตรียมช่อช็อกโกแลตเฟอเรโรมาให้ปอนอยู่ที่เรียนพิเศษ แต่ว่าแม่ของปอนมารับปอนเสียก่อน ทำให้เต้ยยังไม่มีโอกาสได้ให้ช่อเฟอเรโรตามที่ตั้งใจไว้ วันต่อมาเราก็มาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ เต้ยได้เตรียมวางแผนกับเพื่อนๆว่าจะให้ช่อเฟอเรโรกับปอน เพราะวันนั้นมีเรียนตึกเดียวกันและเรียนห้องข้างกันพอดี ทำให้ได้มอบช่อเฟอเรโรให้ปอนได้สำเร็จ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนๆ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน
หลังจากนั้นมาเราจึงได้ตกลงคบกัน ได้คุยกันมาเรื่อยๆจนจบม.หก จากนั้นเราทั้งสองต่างคนต่างต้องแยกย้ายไปเรียนมหาวิทยาลัย โดยปอนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เต้ยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ต่างคนต่างก็ต้องทุ่มเทตั้งใจเรียนหนังสืออย่างเต็มที่ ช่วงเข้ามหาวิทยาลัยช่วงแรกๆต้องปรับตัวกันเยอะ เพราะเวลาเรียนไม่ตรงกัน ว่างไม่ตรงกัน มีปัญหาทะเลาะกันบ้าง ทำให้เลิกกันไปครั้งหนึ่ง พอจบมหาวิทยาลัยถึงช่วงเวลาของการทำงาน เราก็ต้องต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง โดยปอนทำงานที่เป็นพนักงานธนาคารที่จังหวัดอุบล ส่วนเต้ยทำงานเป็นวิศวกรที่กรุงเทพ ถึงจะห่างไกลกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของเราที่มีให้กันลดน้อยลง ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่คบกันมา ต้องขอบคุณหัวใจของเราทั้งสองคนที่คอยเข้าใจ คอยให้อภัย มีความอดทน มั่นคง และหนักแน่นในความรัก จนในที่สุดเราก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวและอนาคตไปด้วยกัน
ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ อยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
Love Forever.